สบายดีเอฟซีทุกทรั้งเนาะสบายดีตอนเช้าเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะไปบึงข้าวใหเ้เราจะไปบึงข้าให้เราก็จะไปโลดบึงว่ามีนกเปาจะให้นกเปาให้ทุกคนได้ครับส่งเลยวันนีว่าสุกกรอนนี้ไปบึงข้าวให้แล้วมีโบน้ําบนมีนกเปามาไหลเลยเดี๋ยววันนี้จะไปบึงว่ามีนกเปาอีกอ่ะจะไปให้นกเปาให้ทุกคนเลยครับส่งเนาะ มาฮอดเด้อทุกคนนี่นกเปานกเป้าอยาตงบ้านอะอยู่ถึงก็ไม้นี่นะกําลังเกียมสิลงมากินน้ําอยู่อันบ่น้ําน้อๆนี่นกเปาเยอะมากเลยวันนี้นะมันอยู่ศูพอแล้วก็ทบ่เห็นแจ้งเนาะเป็นเําเนีตงบาองนี เดี he, ๋ยวเราสิไทแล้วก็สินั่งโลบึงเนาะสินั่งโลบึงถ้าตัวใหญลงมาใกล้ๆอ่ลงมาตามแล้วก็สิเห็นวันนี้เราก็ได้มันอยู่สุ่มเพอยิเห็นวัตถุเนาะวันนี้ผมได้เอาปืนอัดลมมาด้วใช้ได้ปืนเก็กก็สิโลถ้ามันลงมาใกล้ๆแล้วก็จะยิงเนาะ เยอะม,มากๆเลยคนนามไม้ตัวไหนกันนางหมดมันบุนลงมาเลยทุกคนมันนั่งแต่อยู่ถึงนี้มองมาเนี่ยอท่าตั้งนางเลยนะม,มาบุนมา คนน,น,น,นั่งเยอะมากเลยนั่งไหมนั่งเยอะมากเลยกว่าเสียดใยมากๆเลยนวัานี้เราได้เอา DCP มาเนะาะใส่เต็มเก็บเพื่อจะยิ่นไปมันก็ไม่ถืออยู่ดีเนาะเดี๋ยวเราซีลอถม,มามาไปสองตัวนั้น,นี่ตัวนังน,นั่ะถ้าไปนังน โอเคทุกคนเมื่อกี้นี่ตัวนกน้ำถึงสูงนี่เด้อวตันนี้เราได้ยิงตัวนกตกมาสี่ห้าตัวนี้เนะ้ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเก็บพอดีว่าเรานั่งท่าเราก็ต่อได้ที่มามันลงมาใกล้ฉันยิงเนาะก็เวลายิงท่าน่อยคนไทยให้เลยไทยบบได้เนาะกระเป๋าตัวหนึ่งตัวนี้แล้วยิงได้มันประมาณสี่ห้าตัวในรนะดัเดียวพาไปเก็บ เขียวง,งามอ่ะปืนันนี้ก็กลับไปหาอีกตัวใหม่เนาะนี่นม,มีต้นนึงตกมาเยู่ที่ตรงนี้แหละเดี๋ยวสิไปหากันด้อ ออกลงมาดูยูยนิปี่้วเนาะนี่ไม่เป็นนกเป้าที่ว่ามันบูมเอซีเขียวอนะันด้วยในยูนีนี่นี่ด้วยพอสัสน,นิทฐานว่ามันขนมันต้องมีสีแบบนี้เนาะเพราะว่ามันซื้อมันเอ,อ,นอนิญอะไรกันบ้าง เคปดูตัวไหนด้วยดูยิ้ตัวนึงตกมานี่ไม่เป็นนพาวินิีเขียวเห็นไนี่นี่ง่นักว่า ปลานิดสีเขยวคือตัวเมือกี้ไปเก็บนะ

มีจะใหญ่กว่าเก่าอี้นิดนเนาะ